สวัสดีครับ วันนี้โทริจากช่อง โทริพานั่งรถไฟ วันนี้โทริจะพาทุกคนมา เล่นการ์ด ไม่ใช่สิพูดผิด balance โย พานะครับ วันนี้โทริเดี๋ยวโทริจะมา แกะกันแล้วนะครับ ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ มีอันหนึ่งของแม่ซื้อกับอีกอันหนึ่งพ่อซื้อมานานแล้วแหละ จริงๆโทริก็เคยเล่นไปแล้ว วิธีการเล่น ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถเอาอย่างนี้ก็ได้แต่จริงๆมันจะมีสองแบบ มันจะมีแบบนี้กับแบบนี้ พอถ้าอย่างนี้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้โทริจะ ในกล่องตุ๊กตา ก็จะมี 16 ลูก แบบ ไอตัวต่อแต่เราต้องติดสติกเกอร์ก่อนถึงจะได้เพราะว่าโทริติดสติกเกอร์ ถ้าเกิดไม่ติดก็ไม่มีอย่างนี้ มันช่วยโทริฝึก balance มือได้ดีมากเลยนะคะ แต่ลูกแก้ว สองอันนี้ก็เอาไว้เล่นโดมิโน ผ่านให้หมดซะ ลูกแก้ว โห เดี๋ยวเราจะลองตั้งขนาดนี้แล้วตั้งเยอะกว่านี้ดูซิลูกแก้วจะแรงพอที่จะผ่านไปได้ไหม ทำได้แน่ๆ จริงๆต้องเป่าถ้าเกิดเล่นโดมิโน นี่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวโทริจะเป่าลูกแก้วแล้วนะแม่ว่ามันจะทะลุไหมทุกคนกับแม่ว่าจะทะลุไหม ให้รถมาก่อน เอาเฮ้ย รถทางมาก่อน เอาเฮ้ยแม่ทะลุยัง เย้ แม่เราขอพบกัน เฮ้ย แม่มันอยู่ใจ ที่จะไปถึงนี่เลย จะบอกคุณแม่ไปแล้วนะแม่เป่าไม่ได้เลย เย้ ชิโย เรารีบต่อเสร็จแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ช่องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย